วันนี้เราบอกกับพระองค์ว่าเราหิวกระหายพระองค์ หิวกระหายพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์เป็นแหล่งแห่งกำลัง หลายคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา เหน็ดเหนื่อยกับการงาน ในที่ทำงานของท่าน เหน็ดเหนื่อยกับ เรื่องที่กังวลใจ วันนี้เข้ามาหาพระเจ้า พักสงบรับกำลังใหม่จากพระองค์ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ กับสิ่งหลายอย่าง กับความทุกข์ใจ หรือเป้าหมายที่ท่านอยากจะทำเพื่อพระองค์ นี่เป็นเวลาแห่งการพักสงบ นี่เป็นเวลาที่เราเข้ามาพักสงบและพักผ่อน เป็นเวลาแห่งความสุข เป็นเวลาแห่งความยินดี ที่เราฝากความวิตกกังวลทั้งสิ้น อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า รับกำลัง ให้เราดูดการเจิม ซึมซับฤทธิ์เดชของพระเจ้า รับพระสิริของพระองค์ ด้วยหัวใจที่หิวกระหาย รับกำลังใหม่ที่พร้อมจะเผชิญทุกสิ่ง อย่างผู้ที่มีชัยชนะและมีความกล้าหาญ นมัสการพระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ให้เวลานี้เป็นเวลาที่เรา ใช้เวลากับพระเจ้า ไม่ต้องสนใจใคร ชูมือของเราขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ ชูมือของเราขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์และรับกำลังที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ ขอพระองค์ทรงเทการเจิมลงมา ขอพระเจ้าเทฤทธิ์เดชของพระเจ้าลงมาเหนือเราทั้งหลาย ขอการเจิมจากฟ้าสวรรค์ขอฤทธานุภาพอันไม่จำกัด เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราทั้งหลายให้เราเผชิญทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เสริมกำลังเรา เสริมกำลังเรา จะนมัสการ พระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ ฉันกระหายพระองค์ ใจฉันต้องการ อยากจะพบพระองค์ และฉันเฝ้าคอยพระองค์ พระบิดาขอโปรดทรง ใกล้ข้าพระองค์เพื่อใกล้ชิดพระองค์ผู้บริสุทธิ์ ฉันกระหายพระองค์พี่น้องบอกกับพระเจ้าสิครับว่าท่านหิวกระหายพระองค์มากแค่ไหน
ใจฉัน
บอกกับพระเจ้าสิครับว่าท่านต้องการพระองค์มากแค่ไหน บอกกับพระเจ้าพระองค์เป็นสิ่งเดียวที่เราปรารถนา เรารู้เราไม่สามารถทำหลายสิ่งได้อย่างด้วยกำลังของเรา เราต้องการพระองค์อยู่กับเรา
พระบิดาขอ
เราต้องการการสนับสนุน การอวยพรการช่วยเหลือพละกำลังเรี่ยวแรงสติปัญญา โอกาสที่มาจากพระเจ้า เรารอคอยพระองค์เรารอคอยพระองค์
จะคอยท่าพระองค์
ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมีเรารู้ว่าเมื่อเรามีพระเจ้าเรามั่นใจ เรามั่นคงเราไม่หวั่นไหวเราไม่กลัวสิ่งใดเมื่อเรามีพระองค์เราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้กับเราทั้งหลาย เราต้องการพระเจ้าเราต้องการพระองค์เราต้องการพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระบารมี จะนมัสการ พระองค์เรื่อยไป แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ แด่พระเจ้าผู้ทรงความบริสุทธิ์ โอ้แด่พระเจ้า โอ้เรารอคอยพระองค์ เรานมัสการ โอ้ เรานมัสการพระองค์ พระเจ้า โอ้ ไม่ใช่โดยโดยฤทธิ์ ไม่ใช่โดยแรง แต่แข็งแกร่งโดยพระองค์ ไม่ใช่โดยกำลังและสติปัญญา แต่โดยการเจิมของพระเจ้า เราต้องการพระองค์ข้าแต่พระเจ้า สิ่งต่างๆในโลกนี้ซับซ้อนและวุ่นวาย และบางครั้งมันยากเกินกว่า ที่เราจะเข้าใจ ข้าแต่พระเจ้า เราต้องการพระองค์ เพราะเรารู้ว่าเมื่อมีพระเจ้าทุกอย่างง่าย ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายและไม่มีอะไรที่ยากอีกต่อไป ฮาเลลูยา เราจะยิ้มและหัวเราะกับทุกๆสถานการณ์ทุกๆอุปสรรคทุกๆปัญหาที่เข้ามา พระเจ้าจะทรงให้เราสามารถมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง